อ้าว พี่พี่ด้านก่อน พี่
เนี่ยแบบนี้ต้องคอยถ่ายไว้ให้ได้ทุกคันเนี่ยเดี๋ยว เดี๋ยวแล้วคอยถอยหลังด้วยนะคุณอ้อคอยถอยหลังตามรถด้วยนะ
จ้า
เอารถมาคอยถอยหลังตามรถด้วยนะให้มันได้อยู่หน้ารถอ่ะ ถอยหลังตามไปถอยหลังตามไปทางฝั่งโน้นถึงที่ปืนเลย
ตั้งหลักใหม่
ตั้งลำใหม่
แก
เฮ้ยมันเข้าผิดร่องอ่ะมันต้องล็อก
ปิดร่องเข้ามาร่องนี้
ไม่ได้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 ใจเย็นใจเย็น
ซ้ายมาซ้ายซ้าย
ไม่ไปเราไม่ไปเราปะทะ
ติดต้น ใจเย็นใจเย็น
อ่ามาขึ้นมาซ้ายมาเลย
ผิดล่องผิดล่อง
มามามา
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่เป็นไร
มาก่อนมาก่อนไปเดี๋ยวตั้งหัวใหม่แล้วแล้วเราค่อยถอยมาใหม่
ดันมาเลย
มา
มาเลยมาเลยอ่ามาตั้งหลักใหม่
ตั้งหลักใหม่ก่อน
เฮ้ย เบาแล้วถอยหลังมาตั้งหลักไป
อ่าตั้งหลักดีๆ ถอยใหม่ ถอยใหม่ทางถอยไปตั้งหลักใหม่
ตีหลุดคันเร่งเดี๋ยว ไปเลี้ยวให้บูงอ
เอา เอาลวดไปผูกเร่งสติด้วย
ถอยแล้วขึ้นใหม่ถอยแล้วขึ้นใหม่
เออแล้วก็เร่งตั้งหลักดีๆหน่อย เออตั้งหลักตรงๆหน่อยอ๋ออ๋อ อ๋อ มาเลย
เฮ้ยอะไรอะไรใครหลุดเอากลมๆอ่ะ
เอออะไรหลุดวะ
ของใครวะ
ไหนอ่ะ
ของพี่เหลือเมื่อกี้เนี้ย
กล้วยอะไรเนี่ยลองเนี่ย
อ้าวชิบหายลูกสูบหลุดเปล่าวะ
ไอ้ดำโดดลงมาเอามาดิอะไรวะ
บอกบอกบอกของใครเนี่ย
ขอล้อแม็กใคร
แม็ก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 
พี่อ่ะพี่ดูให้พี่เฟิร์ส
ของของขอบูนะ
ใคร
เอามาเลย เออ
ไม่มีอะไรไม่มีอะไร
เหมือนกูเลยเฮีย
แน่นอน
เสียงอะไรวะน่ะ
อย่าไปหน่อยทางอย่าไป
ฟังเสียงโค้ง